อะไรเสียงอะไรลูก อีอียูยูยูอียอีย เออ เออ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ สามตัวร้อยออกเดินเหมือนเดิมครับมีนาโน พี่บัว แล้วก็เลิศลักษณ์ มีผู้จัดการนำหน้าครับผู้จัดการ
สุดแป๊บซ้อน
วันนี้ไปไหม ฮะ วันนี้ไปไหม เล่นน้ำ
ไม่ไปครับ
ไม่ไป
หนาว
อ๋อ
เดือนสิบห้า หน้าหนาวปีนี้ เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไว้
หญิงอึ่งที่อยู่กับควานแล้วนิ่งจัง ที่อยู่กับควานหัวแล้ว <laughs> เล่นควานหัวตลอดทาง
ข้างหลังเชือกคอเขาเล็กเชือกคอเขาใหญ่ผมจะปล่อยให้วิ่ง
เออ อะไรนะ
แปดแสนเลย
อะไรนะ
เชือกคอเขาเล็กผมกลัวดึงขาด
อ่า
ถ้าไม่งั้นผมปล่อยให้วิ่งเล่น
ไอเจลำพูนครับเดินผ่านแล้ว
อ่า
นี่ก็มีช้างอีกเชือกหนึ่งครับผม
เป็นจังได
ผมเดินหลังเพื่อนลูก ไปเฮ้ย ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยจะรีบไปไหน เอาแล้วเล่นแล้ว ค่อย
นี่ยางที่มันเลย
หืม เดี๋ยว
ทำนี่
ทำตัวเราออกเดิน
เอาอัน
พี่แซม
มันหน่อยวะมันหน่อย
แม่นบ่
บ้านเดือนไม่หน่อยเดือน
เดี๋ยวช่วงงานสร้างเนี่ยเดือนหน้า
พี่ไปงานสร้าง
ยัง
พี่ไปงานสร้างเอา เอาลงรถปุ๊บมือสามารถหน่อย คือเอากลับบ้าน เอาแล้ว
ยายรจนา
อ่า
ฟังนี่เป็นของ
ว่าโจ
อบจฝั่งนั้นเป็นอบจ
อบจ
ฝั่งเฮานี่เป็นของ
ฟังนี่เป็นของกศน
สวนสัตว์ ครับ
จจทส เอาลูกเอา
สั่งผู้เล่นเหมือนป้าครับ
<laughs>
เงินนาโน่
จักตัวใดบุ
เล่นนี้กับแม่ไหมตัวตัวนี้เล่นนี้ตัวน้อยไหม
<laughs>
กูมืดแล้ว งานไงเลยงานไง
ผู้จัดการเคลียร์ด่วนเลยผู้จัดการ
อุ้ย เย็นวะ
ว้าว
งานไม่รู้มันโบ มันปรับปนันน้องต่างมัน มันมันฟังยีชื่น
แป๊บเดียวก็กรอกแล้วเข้าใจ
เจอเจ๊ไพอีกแล้ว
เจอไฟครับ
เจอกับลูกพี่ควรปาดทั้งละ เออ ยังโผล่ให้เนาะ มึงก็บึ้มมันไปโดดไปไว้แล้วพี่
เดี๋ยว
เพิ่มมา มุดเขาป้าไว้แล้วคนโดดย่องเออตาในลูกน้องอยู่มันใช่ลูกน้องที่รถโซ่ซี่โซ่ซี่ตา
น้องแชมป์
รับ จอมลำอย่างเดียว ปะ
พี่นอนดิ มันด่านเราเจ้า
อะไรนะตา
ตา ตาสมพร นอนตื่นสาย
จะไปสนามจะไอ้โน่ไปเลยจะเข้าไหม
หื
ไอ้โน่ไปเลยใครจะตั้งแค่สนามต่อเสียไว้
เอาต้องเอาอีโร่เลย
เสียไว้ เดี๋ยวไปสนามจะไอ้โน่ไปเลย
เออไอ้ตาว่าลุงวะเออ
เจ็บเจ็บเจ็บตั้งทำใหม่เลย ฟังแน่
เดี๋ยวได้ทำใหม่นะ
ของเพชรมาครับผม ดมมาตูดไม้ตา
อย่าไปสนามเดี๋ยวไป สนามเดี๋ยวไป
เห็นแล้วครับยังไม่ได้เปิดเลย
ไปไปเปิดให้ไปเข้า
ดี
ฮะ เปิดสนามบ่
โอ้เปิดดอกเดี๋ยว
ท่านไงท่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันจะพังตาเจ้ามัน
โอ้มาให้กำลังใจเยอะนะครับผมโอ้มาให้กำลังใจหน่อยมาแตะอันนี้ให้หน่อย
โอ
อย่าอย่าลมเดะมากนะเอาเอาอย่าเอาเดะไป
้โอ้
เนี่ยได้ยัง
มันด้านเลย
เอาแตะเครื่องให้หน่อย
บนทุ่งบนทุ่ง
เออ
ทุ่ง บนทุ่ง
อะไรเนี่ย
ดูนะครับโอ้โห
โน่บอกอะไรเนี่
ไหวคึกคักนะครับ
ย
มีแรงแล้วเพิ่มพลังแล้วครับเดี๋ยวขอจับงานบัวบานก่อน
โอ้มีแรงแล้ว
เออ
เอ้าโอ้โหคึกคักมากนะครับ ไหลเจขึ้นเยอะแล้วนะครับ
ก้อย
เออ
คึกนองครับ
ดูครับดูครับ
บัวบานใส่อันนี้แน่น่ะ
บัวแดงก็มาโอ้สมุนนะครับดูสมุนนะครับ
เอาที่ร้อย ที่ร้อยเอาไปที่หนู บัวบานเอาไปหนึ่งเรื่องจะเข้า
เอาไปไกลเลยเพื่อนเอาไปกินยาด้วยกันนะ
ไหนอ่ะ
จานอ้วนครับไม่ใช่จานจอยนะครับจานจอยจะหน้าตาอย่างไม่ใช่อย่างนี้
บัวบานมานี่ก่อน
ไปหาไหนไปหาไหน
นี่ก็จะเป็นจานอ้วนครับเขาจะอยากกินลูกชิ้นไหม
วัน
ตรงนี้นั่นนั่นนั่นตรงไหนนั่นตรงเหนือปี
เด้อเด้อพุ่นอันนี้เด้อ ถอยบิน บินบ่อยากอันนี้ถอย ถอยเลยถอย
บัวบานแล้วเอ้ย เลือดไหลแล้ว
ถอยลงถอย เร็ว น่ะนี่ลุกขึ้น เลิศอย่าเล่นพี่วันลูก เมื่อกี้ <laughs> จะลงไปเล่นอ่าสระน้ำของน้องทองเพชรนะครับพี่เลิศ
สงสัยเลือดจะได้บวกน้ำแล้ว
สงสัยพี่เลิศอยากได้อ่างน้ำแล้วนี่
เอออ่างน้ำมันไม่ใช่บวกด้วยเนาะ
เออ เสียงอยากได้อ่างน้ำใช่ไหมลูก หืม โอ้ย โอ้ย
เอาเลยพูดดึกน้ำแล้ว
ก้อย ก้อย เอ้ย
โจ
คึกแล้วครับโดนน้ำนี่คึกเลยพี่เลิศเราโดนน้ำนี่คึกเลยครับ โอ้ ก้อยเว้ย บอกค่อยไม่ค่อยเลยครับรีบ
ช่วยชูเลย
อาชู
ชู
อาชูนี่อาชูเลย
ชู
ยังไงบุชู อ๋อ
ไปใจไอ้หัว
ครับผม
ไอ้หัวไปเลาะ ทะเลสาบยัง
ไม่ได้ถามใคร
ทะเลสาบมันนี่ทะเลสาบ
ไปมาสองมือแล้วขี่เอาเอาสั่งไปแล้ว เล่นกันมั่นขนาดวะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เล่นน้ำนะเล่นมัน
แม่นครับเล่นมั่นครับผมมันขนาดเลย
แต่พี่เลิศมันไปเลาะทะเลสาบน้ำเขา
เดี๋ยวจะได้เขาก็ได้ไปอีก
เย็นเลยกับไปอีกครับ
เลยไป
เห็นเนาะ แล้วปีก็ยังคอยพาพี่เลิศไปน้ำสัน
เย้ จังมาเนี่ยมา
โอ้บวกน้ำครับลื่นลื่น เออ อะไรลูก เป็นอะไร เออ คึก คึกขนอง คึกขนองแล้ว คึกขนองแล้วลูกชายแม่แม่ อยากเล่นน้ำแล้วพี่เลิศของเรา โอเคครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดติดตามให้กับช่องพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
ดี คูณปู